ติดตั้งลงรถเรียบร้อยทดสอบ 4 step ฮะ step แรกนะครับเช็คเฟสลำโพงฮะประตูหน้า 8644 ครับ ครึ่งท่อนใหญ่นะฮะสีดำขาวเลือกใช้ไฟ2สีฮะ วงเล็กชมพูวงใหญ่ ice blue นะฮะ เช็คเฟสลำโพงผ่านไปครับปิดเปิดฮะเช็ค sound light ฮะ เช็คระบบไฟนะฮะปิดไฟไฟดับเปิดไฟไฟติดฮะ โอเคแล้วนะครับสวยงามฮะเดี๋ยวเปิดเพลง test นะครับ Sound Wiring และ Sound System ฮะ โอเค เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยแผงหลัง 8644 ขับด้วยกาเทียนะครับเราจะได้ยินเสียงว่าแผงหลังนะครับลำโพงออกแล้วนะฮะแสดงว่า power ทำงานนะครับคาปาทำงานอยู่ไฟเข้าอิ่มๆนะฮะ ตัวนี้ทำงานแน่นอนเพราะได้ยินเสียงเบสนะครับเบส12 นิ้ว 220 ทำงานอยู่นะฮะ มาตามต่อนะฮะที่แผงประตูหน้า ได้ยินเสียงแผงประตูหน้าทำงานแสดงว่า power amp ตัวนี้นะฮะทำงานอยู่นะฮะเครื่องเล่นเป็น Android ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band นะครับ แบบนี้ฮะเร่งได้เร่งได้นะฮะ Four step เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งงานกันอีกหนึ่งบทเพลงนะฮะ มาดูงานเข้าฟิลนะฮะ สวยงามครับ1 2และ3นะครับ1 2และ3นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ นี่ใบงานงานติดตั้งนะฮะ Isuzu All New 2020 ฮะ ดูฮะดูงานดูงานไฟสเต็ปทุกชุดนะ สวยงามสวยงามเลยทีเดียวนะฮะชุดนี้ชุดใหญ่ไฟสเต็ปฮะ39 ใบเทา9 ใบแดงนะครับเดี๋ยวเราจะส่งงานกันอีกหนึ่งบทเพลงฮะ รอรับชมได้เลย